สวัสดีค่ะ พบกับพี่แก้วนพเก้าใน Fastduang community ของคนชอบดูดวง ดวงเด่นแม่นยำทันใจต้อง Fastduang ค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะเป็น part ที่สองค่ะ หก ลัคนาราศีหลังนะ ลัคนาราศีตุลจนถึงลัคนาราศีมีนค่ะ ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายนจะเป็นยังไงนะคะ ติดตามรับฟังเลยค่ะ ดวงชะตาลัคนาราศีตุลในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายนค่ะ วันที่ สิบหกถึงสามสิบ เรื่องการงานจะมีการขยับขยายค่ะ ขยับขยายงาน ขยับขยายธุรกิจ โปรเจกต์ใหม่ๆนะคะ จะมีเข้ามาให้ทำ เรื่องการเงินตั้งแต่วันที่ สิบสอง ก็อาจจะ ช่วงปลายๆของครึ่งเดือนแรกนะ ตั้งแต่วันที่ สิบสอง เป็นต้นมาเนี่ย จะหาเงินได้มากขึ้นนะคะ มีการได้เงินเข้ามามากขึ้น เพราะฉะนั้นครึ่งเดือนหลังสภาพคล่องทางการเงินถือว่าดีค่ะ เรื่องความรักตั้งแต่วันที่ สิบสอง นะคะ ก็ตรงแปรผันตรงกันไปกับเรื่องการเงินเลย ตั้งแต่วันที่ สิบสอง ความรักมีความสุขค่ะ คนรักแท้ทาง คนรักเชื่อฟัง คนรักห่วงใย คนรักเอาอกเอาใจนะคะ แหมน่าอิจฉาจริงๆเลย เรื่องสุขภาพค่ะ ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ค่ะ ป่วย ภูมิแพ้ ทางเดินหายใจนะคะ อะไรได้อีก ปอด หลอดลม ไซนัส โรคที่เกี่ยวกับทางเดินหายใจนะคะ โดยเฉพาะอากาศในช่วงนี้ก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นระมัดระวังด้วยค่ะ มงคลเสริมลัคนาราศีไหว้สักการะองค์พระศิวะนาฏราชค่ะ ท่านเป็นเทพนะคะ มหาเทพที่จะประทานพรให้ผ่านพ้นจากอุปสรรค มีชัยชนะ แล้วก็ได้รับความสำเร็จค่ะ ดวงชะตาลัคนาราศีพิจิกในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายนวันที่ สิบหกถึงสามสิบ เรื่องการงานตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ค่ะ จะมีการได้ทำงานใหม่ๆ มีงานใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ จะเกิดโชคเกิดลาภเกิดผลสำเร็จ เกิดชื่อเสียงนะคะ ผลดีผลได้เกิดขึ้นจากการทำงานแล้วก็การทำธุรกิจค่ะ เรื่องการเงินเป็นช่วงที่รายรับน้อยลงนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยเป็นช่วงที่เงินขาดมือ ถ้าเงินขาดมือมันทำอะไรไม่ได้นะ นอกจากประหยัดค่ะ แล้วก็ใช้จ่ายนะคะ ด้วยความรอบคอบ จะใช้จ่ายอะไรก็คิดหน้าคิดหลังให้ดีก่อน เรื่องความรักตั้งแต่วันที่ สิบหก ค่ะ คนรักนะคะ คู่รักจะส่งเสริมเรื่องการงาน ช่วยเหลือหรือแบ่งเบาภาระในเรื่องการงานได้ ส่วนคนโสดค่ะ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะ โสดไปก่อน ทำงานไปก่อน อันนั้นน่ะดีแล้ว เรื่องสุขภาพ รับประทานอาหารให้ตรงเวลา พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ เพียงเท่านี้แหละก็ไม่มีการเจ็บป่วยอะไรมารบกวนจิตใจของคุณค่ะ มงคลเสริมลัคนาราศีในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ทำบุญเกี่ยวกับเครื่องมือแพทย์ อุปกรณ์การแพทย์ ยารักษาโรคนะคะ จะเป็นแมส เป็นหน้ากากอนามัยอะไรได้ทั้งนั้นละค่ะนะคะ จะเป็นมงคลเสริมดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ค่ะ ดวงชะตาลัคนาราศีธนูในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายนวันที่ สิบหก จนถึงวันที่ สามสิบ เรื่องการงานค่ะ พอเข้าสู่ช่วงครึ่งเดือนหลังเลยไปจนถึงเกือบๆจะสิ้นเดือนนะคะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด การงานจะมีความเติบโตมั่นคงอย่างมากค่ะ จะมีโอกาสมีลู่ทางช่องทางที่ดีนะคะ ในการสร้างผลงานและการทำธุรกิจ ก็โดยภาพรวมครึ่งเดือนหลังการทำธุรกิจการงานนะคะ การค้าขายประสบความสำเร็จ เรื่องการเงิน การพบปะติดต่อเจรจาประสานงานนะคะ รวมถึงการซื้อการขายทุกอย่างเกิดเงินเกิดผลกำไรได้ทั้งนั้นเลยค่ะ เรื่องความรัก คนที่มีคู่นะน่าอิจฉาก็จะมีความสุขสมหวัง เข้าอกเข้าใจการผูกพันกันแหมมันจะสุขใจไปกว่านี้ไม่มีอะค่ะ ความรักน่าอิจฉาจริงๆนะคะสำหรับลัคนาราศีธนู มงคลเสริมลัคนาราศีพี่แก้วแนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับความรู้หรือการศึกษาค่ะ บริจาคอุปกรณ์การเรียน บริจาคหนังสือ หรือว่ามอบทุนการศึกษาให้กับเด็กที่ยากลำบากนะคะ หรือโรงเรียนที่ยากลำบากก็ได้เหมือนกัน จะเสริมดวงชะตาเป็นมงคลทำให้เกิดโชคดีค่ะ ดวงชะตาลัคนาราศีมังกรในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายนวันที่ สิบหกถึงสามสิบ เรื่องการงานตั้งแต่วันที่ สิบหก เป็นต้นไปนะคะ เป็นช่วงของความอึดอัดนิดนึง เพราะว่าการงานเนี่ยมีปัญหาต้องแก้ไขนะคะ จะมี ธุรกิจการงานที่เกิดอุปสรรคนะคะ แล้วก็รวมถึงการเปลี่ยนงานย้ายงานหรือว่าลาออกจากงานด้วย เพราะฉะนั้นครึ่งเดือนหลังนะคะ ต้องตั้งสติในการทำงานให้มาก เรื่องการเงินมีกำไรค่ะ ยังดีนะคะ มีกำไรจากการทำงาน มีเงินจากงานที่ทำ แล้วก็การค้าการขายเนี่ยสามารถเกิดกำไรได้ถึงแม้ว่าการงานจะมีปัญหาเนี่ย แต่บอกได้เลยค่ะว่าเงินทองเนี่ยหาได้มากขึ้น มีการเงินที่มั่นคงขึ้น รวยมากขึ้นนะคะ เรื่องความรักเป็นช่วงเวลาที่ความรักมีปัญหาค่ะ มีความขัดแย้งกับคนรักระมัดระวังการปะทะกันในเชิงอารมณ์ด้วยนะคะ อย่าใช้อารมณ์ค่ะ มิฉะนั้นเดี๋ยวปัญหาจะยิ่งรุนแรงมากขึ้นไปอีก เรื่องสุขภาพค่ะ ความเบื่อความเซ็งเครียดหรือกดดันเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เราเฉาหรือว่าหดหู่นะคะ หลักๆก็คือระวังโรคเครียดนี่แหละ หรือว่าวิตกกังวลคิดมากแล้วก็นอนไม่หลับค่ะสำหรับมงคลเสริมลัคนาราศีนะคะ ตอนนี้ชีวิตมีอุปสรรคใช่ไหมคะ มันต้องฝ่าฟันเนาะ เพราะฉะนั้นไหว้สักการะองค์พระศิวะนาฏราชค่ะ ท่านเป็นมหาเทพนะคะ จะได้ประทานพรให้มีชัยชนะกับอุปสรรคที่จะเกิดขึ้นค่ะ ดวงชะตาลัคนาราศีกุมในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายนวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบ เรื่องการงาน ถ้าตั้งเป้าหมายในการทำงานนะคะ ทำงานอย่างมีเป้าหมายเนี่ยจะส่งเสริมทำให้การงานเนี่ยประสบความสำเร็จได้มากขึ้น แต่ว่าทางนี้ทางนั้นนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบเจ็ด เลยเนี่ย เกือบจะปลายเดือนเนี่ยนะ เรื่องที่ต้องระมัดระวังคือปัญหาในเรื่องของเอกสารนะคะ นิติกรรมสัญญาการติดต่อเจรจาอะไรต่างๆ ไม่ค่อยเป็นผลดีสักเท่าไหร่ เลี่ยงได้เลี่ยงก่อนนะคะ เรื่องการเงินมีเหตุให้จ่ายเงิน ต้องจ่ายเงินจนเงินหมดมือเลยค่ะ และที่สำคัญนะในช่วงนี้ครึ่งเดือนหลังเนี่ยขยันไปก็เหนื่อยเปล่านะคะ ลงทุนก็ยังไม่มีกำไรอ่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องการเงินเนี่ยอย่าไปลงทุนก้อนใหญ่อย่าให้ใครยืมนะคะ เพราะว่าเงินที่เสียไปเนี่ยไม่ได้คืนกลับมาเลย เรื่องความรักตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ค่ะ ระมัดระวังปัญหาในชีวิตคู่ค่ะ พลัดพรากนะคะจะเลิกราก็ได้เหมือนกันนะ บางทีปัญหามาถึงจุดแตกจุดร้าวเนี่ยนะคะ แล้วก็เลิกกัน หรือบางคนก็ไม่ได้เลิกกันหรอกค่ะ แต่ว่าคนรักอาจจะเจ็บป่วยไม่สบาย หรือว่ามีปัญหาสุขภาพนะคะ เรื่องสุขภาพ คนรักมีโอกาสป่วยใช่ไหมตัวคุณก็ก็ไม่น้อยหน้านะคะระมัดระวังปัญหาสุขภาพแต่ว่าลัคนาราศีกุมเนี่ยการเจ็บป่วยจะเกิดจากโรคเครียดค่ะระมัดระวังโรคเครียดเพราะว่าความเครียดเนี่ยมันทำให้เกิดโรคภัยตามมาได้หลายโรคนะไม่ว่าจะเป็นปวดหัวหน้ามืดนอนไม่หลับนะคะท้องอืดท้องเฟ้อได้หมดเลยเพราะฉะนั้นผ่อนคลายสักนิดนะคะมงคลเสริมลัคนาราศีนี่เลยค่ะมาแก้เครียดแก้ดวงชะตาที่มีปัญหานะคะย้ายที่นอนเปลี่ยนที่นอนค่ะเคราะห์ภัยที่หนักนะคะจะได้เบาบางลงไป ดวงชะตาลัคนาราศีมีนในช่วง ครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายนนะคะวันที่ สิบหกถึงสามสิบ เรื่องการงานค่ะเข้าสู่ช่วงครึ่งเดือนหลังเลยนะคะไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เลยจะมีความราบรื่นในการติดต่อเจรจานะคะจะมีข่าวดีในเรื่องของการประสานงานหน้าที่การงานจะมีความมั่นคงค่ะและถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตามเกิดขึ้นในการทำงานนะคะคุณจะสามารถแก้ไขปัญหาได้ทั้งหมดเลยค่ะทำให้ธุรกิจการงานมีความราบรื่นและลงตัวเรื่องการเงินมีรายจ่ายมากค่ะรายจ่ายเนี่ยผุดๆขึ้นมาตั้งแต่วันที่สิบสองละมีรายจ่ายเกิดขึ้นมากหันซ้ายหันขวาก็ต้องจ่ายนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่มีรายจ่ายมากเนี่ยแกก็จะไม่แนะนำอะไรมากนะนอกจากให้ประหยัดแล้วก็ใช้เงินไปกับสิ่งที่จำเป็นค่ะอะไรที่มันเป็นการแบบ เอฟ เอฟ นะคะ F ของออนไลน์อะไรต่างๆงดได้งดก่อนนะเพราะว่าเงินมันไม่พอใช้จริงๆเรื่องความรักตั้งแต่เข้าสู่ช่วงครึ่งเดือนหลังมาค่ะแล้วก็ยาวไปเลยจนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะจะพูดคุยกับคนรักได้เข้าใจถ้าก่อนหน้านี้มีปัญหาอะไรกันมามีความขุ่นข้องหมองใจไม่เข้าใจกันอะไรก็ตามพอเข้าสู่ช่วงครึ่งเดือนหลังจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด จะสามารถปรับความเข้าใจกันได้ค่ะเรื่องสุขภาพระวังเจ็บป่วยเกี่ยวกับอาหารการกินนะคะบางทีกินเผ็ดไปหรือเปล่านะคะหรือกินอาหารไม่สะอาดหรือเปล่าท้องเสียอาหารเป็นพิษอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับ สุขอนามัยในในการกินแล้วก็การรับประทานอาหารด้วยค่ะมงคลเสริมลัคนาราศีสำหรับลัคนาราศีมีนนะคะในครึ่งเดือนหลังก็ไม่มีอะไรมากพี่แก้วแนะนำให้สวดมนต์ไหว้พระนะคะก่อนนอนเป็นมงคลนะคะเอาบทสวดที่คุณมีความสะดวกหรือสวดเป็นประจำอยู่แล้วเนี่ยได้ทั้งหมดเลยแล้วก็ให้นำน้ำมนต์นะคะน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่มีเนี่ยมาอาบตัวมาล้างหน้าค่ะจะได้เป็นมงคลเสริมดวงชะตาแล้วก็คุ้มครองให้พ้นจากภัยร้ายต่างๆค่ะ ครบถ้วนสมบูรณ์แล้วนะคะสำหรับดวงชะตาของหกลัคนาราศีหลังนะลัคนาราศีตุลจนถึงลัคนาราศีมีนนะคะดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายนนะส่วนใครที่เป็นหกลัคนาราศีแรกนู่นเลยคลิปก่อนหน้านะคะแล้วก็แน่นอนถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆนะคะเกี่ยวกับการพยากรณ์ดวงชะตาแบบนี้นะโดยเฉพาะในคลิปหน้าก็จะเป็นของเดือนถัดไปเรากำลังจะเข้าสู่ปลายปีกันเข้าไปทุกทีนะคะก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่แก้วนะคะที่ Fastduang Community ของคนชอบดูดวงดวงเด่นแม่นยำทันใจต้อง Fastduang ค่ะ